สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำกล้อง Action Cam รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น IPS นะคะ ไม่ทัชสกรีนนะคะ รองรับกันสั่นนะคะ 4K 60 fps นะคะ ส่วนความละเอียดของกล้องหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูเบื้องต้นนะคะ ความละเอียดของกล้องหน้านะคะ ให้เรากดมาที่ตั้งค่านะคะ แล้วมาที่ความละเอียดของวิดีโอนะคะ ความละเอียดของวิดีโอนะคะ รองรับนะคะ 5K 30 fps นะคะ สามารถปรับตั้งค่าได้นะคะ รองรับกันสั่นนะคะ 4K 60 fps นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในโหมดของภาพถ่ายกันนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับตั้งค่าได้ตั้งบนทับนะคะ Time Lapse นะคะ ส่วนในโหมดของภาพถ่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดของภาพนะคะ 50M นะคะ 30M 24M สามารถปรับตั้งค่าได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งสต็อกในไทยนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่จะสวิปไปที่กล้องด้านหน้านะคะ ตัวนี้มี 2 กล้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการสวิปไปที่กล้องหน้านะคะ ให้กดปุ่มล่างนะคะ ค้างไว้นะคะ เพื่อทำการสวิปมาที่กล้องหน้านะคะ กดปุ่มล่างนะคะ ค้างไว้1ครั้งนะคะ ก็สวิปมาที่กล้องหลังนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อ WiFi ให้กดปุ่มล่างแค่จึกเดียวนะคะ เป็นการที่กล้องนะคะจะปล่อยสัญญาณ WiFi เพื่อมาเชื่อมต่อกับมือถือของเรานะคะ โดยใช้แอปนะคะ SupCam Pro นะคะ หรือสามารถแชทสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ